10แล้วอะไรเอมมี่
คุณครู
เชนมันจะออกดีกาได้ไงเชนสะกดสิลูกดอสระอะไรครับ
ครูลุงคะ
นี่เร็วๆจ้า
ก็ไก่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ไม้โทแล้วก็หอ
ไม่รู้เขียนมาเลยไม่รู้เหมือนกัน
ดีกา
วันนี้สอบบอกไม่ได้
ไม่โดน ครูลุงงั้นหนูเลือก
ไม่ต้องเปิดเลยไม่ต้องเปิดปากออกมาปิดไว้
ครูลุงงั้นหนูเลือกเองคุณครูขาฟังไหมคะ
เออเร็วๆเร็วๆเลย อะไรนะคะ
แม่เอาไข่ฟองเล็กมา
โอเครีบทำอย่าคิดถึงกินก่อนทำเสร็จเข้าใจไหมคะคุณมี่
ครูลุงใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้ทำวันนี้สอบห้ามถามดูดีกาเอาใหม่ เอมมี่เร็วๆค่ะลูก หน้าสี่แล้วอะไร แป๊บหนึ่งนะลูก ห้ามบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกห้ามขี้โกงนะสอบอยู่นะ เชนเขียนใหม่ดูดีกาผิด ตั้งแต่คำว่าดูเลยลูกลบ เอมมี่เร็วๆค่ะลูก แป๊บหนึ่ง โอเคคนนี้ชื่ออะไรคะ
เอมมี่ค่ะ
กี่ขวบคะ
4ค่ะ
เปิดเทอมขึ้นชั้นอะไรคะ
อนุบาล2ค่ะ
โรงเรียนอะไรลูก
อ่านแพทย์ศึกษาค่ะ
เอาชัดๆอะไรนะ
อ่านแพทย์ศึกษาค่ะ
โอเคเร็วๆค่ะลูก